ช่วงสุดท้ายของรายการคิวทอง OnTv ครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับในช่วงนี้ครับเป็นเทคนิคสนุกเกอร์ครับกับโค้ชต่ายครับคุณชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์นั่นเองนะครับ
นะฮะตอนนี้ก็ไปเปิดคลินิกอยู่ที่ โคราช
อ่า
นะฮะไม่ได้ตัวหมอนะฮะคลินิกสนุกเกอร์นะครับบางคนก็โหพอบอกคลินิกปุ๊บเอ๊ะเป็นเป็นหมอแล้วเหรอ
ครับ อืม
นะฮะก็ตอนนี้ไปเปิดอยู่ที่นั่นแล้วก็ ไปร่วมแจมในรายการแสงโสม Secret Pro Challenge
ครับก็โดยเฉพาะปีหน้าทางโค้ชต่ายบอกเลยนะครับกีฬาแห่งชาตินะครับจะเป็นเจ้าบ้าน
นะ ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นเขยปากน้ำโพ
อื ม โอ้โห
โอ้ยนะครับก็จะได้กลับไปบ้านไปหาพ่อตานะครับ
เอาละครับ ใช่ครับไม่ค่อยกลับครับเพราะว่าติดงาน
<laughs> เอองานเยอะงานเยอะครับ
ครับไปดูช่วงนี้ครับเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายครับ เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่ายพิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
มันมีปัญหาว่าเราจะแทงน้ำเงินเนี่ยไปกินเหลืองได้อย่างไร เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเกือบเต็มใบครับคำว่าเกือบเต็มใบนั้นจะให้ขาววิ่งเยอะนั้นต้องใช้แรงมาก และเผอิญทิศทางบังคับขาวไปหาเหลืองเนี่ยมันตรงข้ามกันซะด้วย มันต้องวนนะฮะ ในตอนที่ผ่านมาผมแนะนำให้แทงหนึ่งนาฬิกาพอมาในวันนี้ครับเกิดดำเป็นอุปสรรคครับไม่สามารถแทงสามชิ่งได้ เราก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนจุดในการแทงไปที่ลูกขาว วิธีการยังเหมือนเดิมครับจดวิ่งสามชิ่งแต่ทิศทางนั้นจะต่างไปนะครับจดหนึ่งนาฬิกาขาวจะเข้าอย่างนี้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งผ่านผ่านสามชิ่งแต่ในวันนี้แทงหนึ่งนาฬิกาไม่ได้ต้องต้องมาแทงต่ำลงมาอีกนิดนึงครับเป็นที่สองนาฬิกาเพื่อบังคับให้ขาวนั้นกว้างออกไปหรือว่าป้านออกไปครับแต่ยังคงผ่านสามชิ่งเหมือนเดิมครับหนึ่ง สองครับสามมาตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งไปกินเหลืองที่จุดได้เดี๋ยวลองชมดูนะครับ สังเกตขาวครับจะวิ่งในลักษณะนี้นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่น้ำเงินอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะเอาน้ำเงินเนี่ยผมอ่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากครับถือว่าเป็นลูกแก้ไขนะฮะแล้วหลุมนั้นค่อนข้างลงง่ายกับหลุมอื่นๆครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ น้ำเงินนั้นอยู่กึ่งกลางกึ่งกลางของโต๊ะเลยครับจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวาบนหรือล่างได้หมดแม้กระทั่งชนกลุ่มแดงก็ได้ ในตอนที่ผ่านๆมานั้นผมแนะนำว่า น้ำเงินนั้นจะแทงกินชมพูครับใช้จุด B ก็ได้จริงๆแล้วจุดเนี่ยใช้ได้ต้องหลายจุดนะที่กินชมพูได้นะครับแต่ว่าใช้จุด B นั้นสามารถไปต่อยอดได้เช่นแดงอยู่ใต้ระหว่างดำกับชมพูก็ได้แทงมากินเหลืองที่จุดก็ได้ในกรณีที่ถ้าอยู่ลักษณะนี้ผมแนะนำให้ใช้จุด B ครับเพื่อผ่านหนึ่งชิ่งไม่ต้องใช้กินชมพูที่หลุมนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกที่เหลืออยู่ตรงนี้เหลือแค่สามลูกครับไม่เกี่ยวกับเหลืองเขียวน้ำตาลนะครับเกิดดำอยู่ตรงนี้ล่ะ อ่าทำยังไงครับ เราใช้จุด B ไม่ได้ละถูกไหมครับเพราะว่าทิศทางครับจุด B ที่วิ่งไปอยู่ตรงนี้ จะทำอย่างไร ผมมีวิธีครับแล้วก็เพียงแต่ว่าจดคิวให้ต่ำมาอีกประมาณครึ่งของคิวแค่นั้นเอง ใช้จุดที่จุด บี บี ครับเดี๋ยวลองดูกราฟิกนะครับ จุด บี บี คืออะไรครับก็คือจุดที่เกือบจะถึงสกรูหรือว่าหกนาฬิกา เกลียวนะครับ ของขาวที่ทำงานนั้นจะมากกว่าจุด B เล็กน้อยจุด B วิ่งไปลักษณะนี้ครับทิศทางแต่ บี บี จะกว้างมาอีกครับผ่านมาชมพูตรงนี้นะครับ จะสังเกตครับเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับอย่าไซส์ช่วยนะครับถ้าไซส์ช่วยนั้นขาวจะแฟบมาที่ชิ่งนะครับแทง บี บี ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ปรับน้ำหนักเอาเดี๋ยวลองชมดูนะครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมสามส่วนสี่นะครับ ครับสังเกตที่ทางขาวนะครับจะวิ่งลักษณะนี้ฮะแต่เวลาซ้อมพยายามแทงให้เกินมาหน่อยนะครับจะได้ง่ายครับจากชมพูไปหาดำแต่ถ้ามันขาดจริงๆแล้วก็แทงจุด A ได้พักชิ่งเด้งกลับมากินดำได้ ข้อสังเกตนะครับเวลาฝึกซ้อมต้องดูว่า ลูกสนุกที่คุณแทงนั้นนะฮะ เป็นลูกมาตรฐานไหม ถ้าลูกที่ใช้งานมานานลูกขาวจะเล็กกับลูกสีแต่คุณสามารถปรับใช้จุดได้อย่างเช่นลูกลักษณะนี้ ถ้าเกิดคุณแทงจุด บี บี แล้วขาววิ่งมาเกือบถึงหลุมนั่นให้สันนิษฐานว่า ลูกขาวนั้นเล็กกับลูกสีวิธีการทำยังไงเวลาปรับหนึ่งซื้อลูกใหม่ <laughs> คงไม่ใช่นะเคสที่หนึ่ง หนึ่งซื้อลูกใหม่สองครับจากจุด บี คุณก็ทดจุดไปหนึ่งจุดเลยครับใช้จุด B แค่นั้นครับไม่ยากอย่างที่คิดแล้วครับ
อ่าครับยากจังเบยครับโอ้โหนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ซ้อมตามแนวทางของอาจารย์ต่ายครับคงยากแน่นอนครับเพราะเทคนิคจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่ามันจะเกิดความเข้มข้นความยากของการแทงนะครับและโดยเฉพาะเบสิกคุณต้องจำให้ได้สามนาฬิกาตรงไหนหกนาฬิกาตรงไหนเก้านาฬิกาตรงไหนแล้วก็สิบสองนาฬิกาตรงไหนนั่นถ้าคุณทำได้โอกาสที่จะไปสู่ฝันนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเก่งเป็นไปได้สูงครับ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มันไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแต่ว่าถ้าสามนาฬิกานึกไม่ออกท่านก็หยิบนาฬิกาขึ้นมา อย่าเพิ่งไปจำนำนะฮะมันมีค่าก็จริงเดี๋ยวเก็บไปก่อน
ครับ
เพราะว่าไว้ซ้อมสนุกเกอร์นะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ถ้าท่านอยากจะไปทัวร์กับเราอย่าลืมนะครับ ติดต่อทางหมายเลขนี้นะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปนี้พร้อมกับรายการย้อนหลังของเรานะครับ ได้ที่เว็บไซต์ คิวทองทีวี ดอท คอม
ครับ
นะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยครับ กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับผม แล้วก็ขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับ สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยภายในราชมังคลากีฬาสถานครับ
ครับ
วันนี้บก.จุ้ยคิวทองครับ ผมบีแหลมสิงห์และทีมงานทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าคิวทอง OnTv ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ